ค่ะก็ได้มีโอกาสนะคะในการที่ได้เรียนหลักสูตรนะคะคัมภีร์บริหารธุรกิจสู่ความยั่งยืนนะคะคือเพิ่มการเติบโตธุรกิจ สิบ เท่าด้วยการใช้เครื่องมือ Business Model Canvas กับทางอาจารย์วีรปรัชญ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเราเหมือนกับเรารู้นะคะเรื่องนี้แต่เราไม่ได้เข้าใจและอาจารย์สอนให้คิดเชื่อมโยงเข้าใจหลักการและเหตุผลและการเชื่อมโยงของของความสัมพันธ์ใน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 ช่องต่างๆนะคะให้เราได้เห็นธุรกิจภาพรวมแล้วแล้วลึกซึ้งนะคะยิ่งขึ้นทำให้ทำให้เป็นประโยชน์อย่างอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่าบางทีเรารันธุรกิจมาระดับหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะหลงลืมหลงเพลินนะคะและลืม ปัจจัยนะคะในในบางสิ่งไปในวันนี้อาจารย์ก็กลับมาทบทวนนะคะให้ให้เราเข้าใจในมุมลึกและให้เราวิเคราะห์แล้วก็มอง case study จริงจากธุรกิจจริงที่ที่เราทำก็เป็นประโยชน์อย่างอย่างอย่างยิ่งค่ะคือทำให้เรานี่กลับมาวิเคราะห์แล้วก็แล้วก็ทำให้เรามองธุรกิจที่ที่แตกต่างแล้วก็ แต่อยู่บนพื้นฐานของจุดแข็งของเรานะคะที่ที่จะขยายธุรกิจต่อไปได้มากขึ้นกว่าที่จะมีช่องทางของการรับลูกค้าหรือช่องทางของการเงินเพียงช่องทางเดียวค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ หนังสือคัมภีร์บริหารธุรกิจสู่ความยั่งยืนขอบคุณอาจารย์วีรปรัชญ์ สิงห์สัตย์นะคะและขอบคุณหลักสูตรที่อาจารย์ได้สอนนะคะแล้วเราต้องขอบคุณตัวเองด้วยนี่ที่เราได้เปิดใจนะคะบางทีเราเราบอกว่าเราทำธุรกิจมาแปดปีแล้วเนี่ยจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันมันต้องเรียนรู้อย่างผู้ประกอบการต้องเรียนรู้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆนะคะก็วันนี้ทำให้ เราได้ได้เรียนนะคะได้รู้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะในสิ่งที่เรารู้เนี่ยให้กับให้ผู้คนรอบข้างนะคะไปไปในวงกว้างกับทางอาจารย์เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ